สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมากิน ข้าวปุ้นครับผมนี่ครับ ข้าวปุ้น น้ำยาปลาเนาะครับเนาะ น้ำยาปลามี เลือดไก่มี ขาไก่ครับผมแล้วก็มีลูกชิ้นนำครับผม แล้วก็มีพริกทอด ผักเฮาก็มี ถั่วฝักยาวนะครับเนาะแล้วก็ ผักชีลาวแล้วก็ผักอีตูครับผม แล้วก็กะหล่ำซอยนะครับเนาะแล้วก็ มี ถั่วงอกแล้วก็มี มะระนะครับเนาะมะระ แล้วก็มีผักกาดดองครับ ผักกับเฮาก็มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็สิพามากินข้าวปุ้นครับผมถาดใหญ่ๆ นำกันครับ เอาบ่เว้าหลายครับผมมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มากินกันเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับ เราก็สิใส่ผักลงไป แนวนี้เลยเนาะครับ ใส่ผักลงไปจั่งซี้เลยครับ ผักกาดดอง ครับถั่วงอกนะครับเนาะ ถั่วงอกใส่ลงไปเลยครับ ถั่วฝักยาวนะครับ มื้อนี้เป็นเด็กเส้นครับผมมื้อนี้ กินเส้นครับกินข้าวปุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ ใส่ผักชีลาวลงไปหลายๆครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผักอีตูก็แซ่บนะครับนะ ใส่เข้าไปหลายๆครับ ผักอีตูหรือว่า ใบแมงลักเฮานี่เนาะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักกระเตรียมมาหลายๆเนาะครับพี่น้องใส่บ่เบิดดอกครับ เต็มเลยครับ เอาไว้ใส่อย่างอื่นนำเนาะ เหลือไว้จักหน่อยหนึ่ง ใส่ผักเข้าไปแล้ว มันก็จานบักใหญ่เลยครับพี่น้อง กินเบิดบ่เนาะครับ มากินนำกันเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเนาะครับเนาะ มาแซ่บนำกันครับ ผมว่าใส่ช้อนมันสิบ่ค่อยถนัดนะครับ มาครับพี่น้องครับ มากินข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ข้าวปุ้นถาดใหญ่ๆเนาะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง มากินนำกันครับ บ่ได้กินข้าวปุ้นดนแล้วเนาะครับ ดนๆกินเทื่อก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับ ขออนุญาตใส่มือจักหน่อยเด้อครับ มันบ่ค่อยถนัดเนาะเวลา หยิบ เส้นหยิบผักเนาะครับเนาะ จัดพริกทอดไปนำ เลยแซ่บ เลือดไก่กับชิ้นใหญ่เนาะครับนี่พี่น้องครับ เลือดไก่ชิ้นใหญ่ๆ มาแซ่บมากินนำกันครับผมมื้อนี้ กินข้าวปุ้นครับหรือว่าขนมจีนเนาะครับเนาะ มากินนำกันครับ มาเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อครับ มื้อนี้พามากินข้าวปุ้นถาดใหญ่ๆแล้วเนาะครับเนาะ ผักกรอบๆเนาะครับพี่น้อง ยำกรอบๆเลย แซ่บๆนำกันครับ มาเด้อครับพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อครับ คลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ ขาไก่เปื่อยๆเลยครับพี่น้อง ลองเบิ่งขาไก่นะครับเนาะ แซ่บ จนเบิดถาดเลยพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องครับมื้อนี้ ข้าวปุ้นเบิดถาดเลยเนาะครับถาดบางแง่นึงครับ <laughs> เบิดถาดเลยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณเนาะครับเนาะพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้พามากินข้าวปุ้นครับเบิดถาดครับพี่น้อง นี่ครับถาดบางแง่เลยครับ เบิดถาด <laughs> เบิดถาดเลยมื้อนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ